สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่กลุ่มสบู่สมุนไพรสุดใจครับตำบลท่าข้ามอำเภอปะเหรียญจังหวัดตรังครับ และก็ข้างๆผมนะครับเป็นพี่กุ๊กนะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มนี้ด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่กุ๊กครับเดินเข้ามาเมื่อกี้ผมเห็นในส่วนของโรงผลิตอยู่ฝั่งนู้น หรือว่าเป็นในเรื่องของตัวเอ่อเขาเรียกเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยเยอะแยะมากมายเลย แต่วันนี้ที่นำขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เห็นแล้วแบบสะดุดตามากเลยเนี่ยเป็นในเรื่องของตัวแชมพูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็นแชมพูมาเป็นกลุ่มนี้ได้ยังไงพี่กุ๊กช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็ ทางกลุ่มนะคะได้รับสนับสนุนจาก
ครับ
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปะเหลียนนะคะให้จัดตั้งกลุ่มตอนนั้นเราได้งบงบมานะคะจัดตั้งกลุ่มรวมกลุ่มกันประมาณยี่สิบคนนะคะ
ครับ
แล้วก็สมาชิกก็คิดกันว่าอยากจะทำส สบู่นะคะซึ่งเป็นสินค้าที่สามารถใช้ในครัวเรือนแล้วก็ใช้กันทุกวันนะคะ
ครับ
ก็เลยรวมกลุ่มกันแล้วก็ผลิตสบู่ค่ะในในช่วงแรกๆนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีการ ต่อยอดนะคะ รับสมาชิกเพิ่มขึ้นนะคะณปัจจุบันนี้ก็มีสมาชิกเพิ่มเป็นสามสิบรายนะคะแล้วก็เพิ่มผลิตภัณฑ์นะคะจากสบู่ก็จะมีแชมพูครีมนวดนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ตอนนี้ที่ทำจำหน่ายของทางกลุ่มก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสามตัวนี้
สามตัวนี้ใช่ไหมครับ
หลักๆค่ะ
แล้วช่องทางในการจัดจำหน่ายครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ต้องมีลักษณะของการไปฝาก หรือว่าเป็นเรื่องของการ walk in ไปตามบ้าน หรือว่ามีในกลุ่มของ เป็นกลุ่มเฟซบุ๊ก กลุ่มออนไลน์ อะไรอย่างงี้ เป็นยังไงบ้างครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ?
อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางออนไลน์ค่ะค่ะ
เป็นออนไลน์เป็นหลักใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะออนไลน์เป็นหลักมีเพจ
ครับ
ขายทางเพจขายทาง
ครับ
เฟซบุ๊ก
ครับ
แล้วก็อาจจะมีส่วนหนึ่งก็ฝากร้านค้าโอท็อปในหมู่บ้านในอำเภออะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ แล้วในส่วนของกลุ่มผู้บริโภคล่ะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาว หรือจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ หรือว่าแบบยังไงบ้างครับ?
อ่ากลุ่มเป้าหมายหลักของเราก็คือส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมนะคะเพราะเราเน้นสมุนไพร
อา ครับ อ๋อ เหรอครับ
ในการผลิตนะคะ
ครับ ครับ นี่ตอนนี้พอพูดถึงสมุนไพรผมแอบเห็นแล้วแบบว่ามีอยู่หลากหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะตาม
อย่างเยอะ ๆ เลยทีเดียวนะ แล้วเป็นไงบ้างครับ อยากจะแนะนำหรือว่าเป็น เขาเรียกแนะนำคิดหาสมุนไพรใหม่ ๆ เข้ามาเป็นส่วนประกอบ อย่างงี้บ้างไหม?
ค่ะก็จะเห็นว่าจากในสูตรเนี่ยค่ะ
ครับ
มันจะมีสมุนไพรหลากหลาย
ครับ
หลากหลายชนิดนะคะแต่ว่ามันจะมีบางชนิดอะค่ะซึ่งเป็นสมุนไพรที่เราต้องสั่งซื้อจากต่างจังหวัดซึ่งไม่มีในพื้นที่นะคะ
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ
ทีนี้ทางกลุ่มก็เลยอยากจะพัฒนาสูตรใหม่เพราะว่าบางตัวเราจะผลิตได้ไม่ต่อเนื่องอะค่ะเพราะว่าบางบางช่วงอะค่ะเราขาดผลิตไอตัววัตถุดิบนะคะ
ครับ อ๋อครับ ครับ ครับ
ทีนี้ทางกลุ่มก็เลยอยากจะพัฒนาสูตรใหม่หาสมุนไพรที่มีในท้องถิ่นนะคะ
อ้อครับ
ที่สามารถหาได้ง่ายง่ายแล้วก็ราคาก็ไม่แพงแล้วก็ที่สำคัญนะคะมีสรรพคุณที่ดีต่อเส้นผมและหนังศีรษะนะคะ
ครับ ไม่แพง อ้อ นั่นเองนะครับแล้วตัวนี้ล่ะครับ
ค่ะ
ผมเห็นดูเป็นในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ หรือว่าเป็นตัว แพ็กเกจจิง เนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีอยู่ทั่วไปตามท้องตลาดเลยเนาะ ถ้าเกิดว่ามีในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้นเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ให้กับทางผู้ประกอบการเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูดีกว่านะครับว่า หลังจากนี้ถ้าเกิดมีการพัฒนากันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ทางกลุ่มเนี่ยจะมีทางเลือกให้กับทางผู้บริโภคเนี่ยมากน้อยสักเพียงใดนะครับ
ขั้นตอนการผลิตนำส่วนผสมต่างๆมาผสมให้เข้ากัน อย่างเช่น สมุนไพรที่ได้จัดเตรียมไว้ แล้วนำไปบรรจุในถังที่ได้เตรียมไว้ และบรรจุลงในขวด
เรากลับกันมาอีกครั้งนะครับ ที่นี่ครับที่กลุ่มสบู่สมุนไพรสุดใจนะครับ แล้วก็วันนี้ครับที่อยู่ด้านหน้าผมก็คือตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นแพคเกจจิ้งที่มีการพัฒนาเกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างครับพี่กุ๊กถูกอกถูกใจไหมครับกับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้
ถูกใจมากค่ะ
<laughs> ถูกใจมากเลยเหรอครับ
<laughs> ถูกใจมากค่ะผลิตสวย
แล้วก็ทราบว่า ใช่ไหมฮะ แล้วก็ทราบว่ามีในเรื่องของการเพิ่มเติมในส่วนของสมุนไพรที่ครั้งก่อนเราอยากจะเพิ่มเสริมลงไปนะฮะ มีการคิดค้นแล้วก็พัฒนา มีการเพิ่มในส่วนของอะไรบ้างฮะ กระชายดำเหรอครับ
กระชายทั่วไปนี่นะคะ กระชายแล้วก็ขิงมะกรูด
แล้วก็ขิงมะกรูดเหรอครับ นี่คือเพิ่มปริมาณลงไป
ค่ะที่เพิ่ม ใช่ค่ะ
สิ่งพวกนี้ครับมันช่วยอะไรกับในเรื่องของหนังศีรษะของพวกเราบ้างอะครับ
อ่าพวกขิงกระชายนะคะ มันจะมีสรรพคุณช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อนะคะ
ครับ
ก็คือเมื่อเราใช้ในส่วนของอ่าแชมพูเนี่ยค่ะมันจะช่วยกระตุ้นของการงอก
ครับ
แล้วก็ลดของการฆ่าเชื้อเกิดเขาเรียกอะไรเป็นตุ่มอักเสบของผิวหนังได้อะค่ะ
ครับ งั้นแสดงว่าตอนนี้ถ้าสมมุติว่าน้องเอกเดินไปในตลาดหรือว่าเดินปะปนคนทั่วไปเนี่ยบางทีอาจจะมีในเรื่องของไวรัสโควิดสิบเก้า
ใช่
เข้ามาเนี่ยพอใช้สบู่ตัวเนี้ยมันก็จะฆ่าเชื้อไปทำให้ร่างกายเนี่ยสะอาดด้วยใช่ไหมครับแล้วเป็นไงบ้างครับในส่วนของกลุ่มผู้บริโภคเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งน่าจะเป็นสำหรับคนที่รักสุขภาพมากยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ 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 เพราะว่าตัวนี้นะคะมันเอ่อเราจะเลือกสมุนไพรที่มีสรรพคุณที่ดีต่อเส้นผมนะคะ
ครับ
มาผลิตแล้วก็พยายามที่จะลดอ่าตัวของสารเคมีลงอะค่ะ
ครับ
ก็สำหรับคนที่รักสุขภาพก็จะเหมาะมากๆอะค่ะ
เหมาะมากๆใช่ไหมครับนะฮะก็นี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับของทางวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสัมมาชีพนะครับในเรื่องของกลุ่มสบู่สมุนไพรสุดใจนะครับซึ่งก็มีการพัฒนาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับในเรื่องของการใช้อ่าเรียกว่าเป็นวัตถุดิบที่อยู่ภายในครัวเรือนหรือว่าหาได้ง่ายกันมานั่นเองนะครับในเรื่องของสมุนไพรแล้วก็มาพัฒนาต่อยอดพร้อมกับเป็นทางเลือกให้กลุ่มผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นแล้วครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนดีกว่าเนาะผมจะต้องไปอาบน้ำและจะเอาสบู่สมุนไพรนี้ไปใช้กันด้วย
ค่ะ ในท้องถิ่น
เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ